คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือเปล่า การติดตั้งแผงโซล่าอาจดูเป็นเรื่องยุ่งยากใจ แต่เมื่อมาถึงมือเรา SolarD จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เราพร้อมดูแลคุณทุกขั้นตอน เพื่อสิ่งที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุด และเรียบง่ายที่สุดสำหรับคุณ ขอเพียงคุณเปิดประตูรับเรา เราคัดสรรวัสดุที่ดีที่สุดจากแบรนด์ชั้นนำของโลก เราตั้งใจจัดวางแผงโซล่าเพื่อให้บ้านของคุณยังดูดีที่สุดเสมอ เราตรวจสอบระบบจนมั่นใจในความปลอดภัย และแน่ใจว่าคุณจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการลงทุนครั้งนี้ เรามี SolarD Application เพื่อให้คุณได้เห็นการผลิตไฟฟ้าบนหลังคาบ้านแบบ Real Time ทั้งปริมาณไฟฟ้า มูลค่าที่ได้ และได้เห็นว่าคุณได้ช่วยลดการเผาผลาญพลังงานฟอสซิลไปได้มากแค่ไหน เราจะอยู่เคียงข้างให้คุณรู้สึกอุ่นใจ ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี และทุกวันที่แดดออกจะเป็นทุกวันที่คุณมีความสุข และเป็นความสุขที่เรียบง่าย Solar D Simply Clean Energy.